เฮ้ยน้องน้องน้องรอพี่ก่อนนี่จะรีบไปไหนเนี่ยขอติดรถกลับบ้านหน่อยจอดก่อนจอดก่อนพี่คะหนูไม่มีเวลามารับพี่แล้วหนูต้องรีบไปช่วยพ่อพ่อคะ เฮ้ยพ่อน้องเป็นไรอะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อไปทำภารกิจมาแล้วจากนั้นพ่อก็เป็นลมโทรตามให้หนูมาเนี่ย เฮ้ยรีบพาไปที่โรงพยาบาลเลย พี่รักษาพ่อหนูได้ไหมคะ เออพี่ก็เคยเรียนวิชาปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาสมัยตอนอยู่ป สี่อะ น่าจะใช้ได้ละมั้งคะ พี่ก็คิดว่าน่าจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้นะ เอาเป็นว่าเข้ามาก่อนละกันถ้าเกิดว่าคุณหมออยู่ก็ให้คุณหมอรักษา แล้วถ้าหมอไม่อยู่เอ้ยหนูควรเปลี่ยนโรงพยาบาลดีไหมคะเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะไปไหนที่เนี่ยมีโรงพยาบาลเดียว ทำไงดีคะเนี่ยพ่อจ๋า เฮ้ยเฮ้ยนี่เข้าไปเลยห้องฉุกเฉินเดี๋ยวพี่รักษาให้รับรองหาย แน่ใจนะคะพี่ แน่ใจดิพี่เคยเรียนวิชาปฐมพยาบาลไงต้องให้บอกกี่รอบเนี่ย พ่อคะ ขอให้พ่อปลอดภัยเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงก่อนนะโอเค พี่คะพ่อหาย เฮ้ยพ่อหนูหายไปไหนเนี่ยไม่รู้ค่ะพ่อคะ เมื่อกี้พ่อก็อยู่ตรงนี้หนูเป็นคนอุ้มพ่อมา หรือว่าพ่อของหนูจะเป็นพ่อพ่อไม่จริงค่ะหนูหนูไม่เชื่อว่าพ่อหนูจะเป็นพ่อพ่อผี งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่เอ้าก็นี่ไงนอนอยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกหนูไม่เห็น โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขอวัดชีพจรพ่อก่อนนะ เอ่อตรวจดูแล้วก็ <coughs> คุณหมอครับ รับนี่ไปทีมันเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ผมเก็บมาได้ พี่คะพ่อหนูเป็นไงบ้าง คือว่าเขาไม่หายใจแล้วอะ ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมคะพี่เดี๋ยวก่อนนะนี่มันข้อมูลอะไรอะพี่คะช่วยสนใจพ่อหนูกันได้ไหม เอ๊ะ หรือว่าคนนี้จะไม่ใช่พ่อ แต่ว่าเขาหน้าเหมือนพ่อหนูมากเอาเถอะไหนๆก็เขาจากโลกใบนี้ไปละ เราก็จะ ส่งเขา ให้สมเกียรติและศักดิ์ศรีของชุดที่เขาใส่แล้วกันนะ หมายความว่ายังไงคะพี่ ขอให้คุณไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ พี่คะอย่าทำแบบนั้นถึงแม้เขาจะไม่ใช่พ่อหนูแต่เขาก็น่าคล้าย แย่แล้ว หนูทำใจไม่ได้เห็นแล้วจะเป็นลมเฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆพี่ก็มาเจอเรื่องดราม่าเฉยเลย เฮ้ยพี่ว่าพี่รีบเพ่นจากที่นี่ดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว คุณตำรวจฮะช่วยผมด้วย
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
ขาผมขาผมหายไปครับเออขาจ๋าอยู่ไหนเนี่ยขา
เฮ้ยคุณใจเย็นก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยมาทางนี้เร็วที่นี่มันวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ยคนเป็นบ้าไปหมดแล้ว ฉันรู้สึกปวดหัววิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมหน้ามืดวิงเวียนไปหมดเลยค่ะ พี่คะแย่แล้ว
ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะอยู่ในความสงบครับ
ให้ตายเหอะนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันว่าเรื่องราวทั้งหมดน่าจะเกิดขึ้นจากที่บ้านหลังนั้น งั้นไปสำรวจกันเลยดีกว่า เฮ้ยนี่นายเปลี่ยนชุดไวเกินไปปะเนี่ยนี่มันชุดประจำของฉัน เอาล่ะเข้าไปเลย จากข้อมูลที่ฉันได้จากคุณลุงคนนั้นมา มันน่าจะมีความลับอยู่ในบ้านหลังนี้อ่ะ เฮ้ยเธอก็เข้าไปเลยดิมันล็อกงั้นเดี๋ยวเราแฮกเข้าไปดีกว่านะคะเราจะใช้ที่นอนแบบนี้นั่นแหละวิธีที่ถูกต้องจากนั้นเราก็จะเข้าไปในบ้านหลังนี้กัน ให้ตายเหอะทุกคนนี่มันไม่เรียกว่าบ้านแล้ว ตรงนี้มันล็อกนะคะมันเข้าไปไม่ได้ที่นี่มันต้องมีความลับแน่ๆเลยทุกคน เฮ้ยฉันเริ่มจะกลัวแล้วนะเนี่ยไม่ต้องกลัวนะมากับฉันรับรองปลอดภัย โอเคค่ะ เราลงมาชั้นล่างสุดแล้วนะคะ เหมือนพี่จะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลย เสียงอะไรอ่ะ มันดังลงมาจากตรงนั้นมาเร็วรีบลงมาดูเร็วมันคือเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมืดตึบเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะทุกคนเออเออแย่แล้วมันโผล่มาสองตัวเออฉันว่ารีบเผ่นกันดีกว่า เพื่อนเพื่อนเออเออเออ พี่ต้องช่วยเพื่อนเพื่อนหนูนะคะ
วหนึ่งเรียกวสองวหนึ่งเรียกวสอง เฮ้คุณนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยนี่คุณมาจากอวกาศใช่ไหม
ใช่ครับแล้วผมก็พาเอเลี่ยนกลับมาที่เมืองนี้ด้วยเออเออผมติดเชื้อเออ
วหนึ่งเรียกวสอง
เฮ้ยเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
หนูคิดว่ามันต้องมาจากบ้านหลังนี้
จะบ้าหรือไงนี่มันบ้านใหม่ แต่ก็เอาเหอะ เป็นบ้านใหม่ที่แปลกมากเลย
มันไม่ใช่บ้านนะคะมันคือยานอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอางี้เข้ามาสำรวจด้านในกันดีกว่านะ บางทีอาจจะมีความลับก็ได้
มันก็ดูคล้ายๆกับบ้านนะคะแต่ว่า
แต่ว่าอะไร เฮ้ยมีอาหารเต็มตู้เย็นไปหมดเลยอ่ะ คนบ้านนี้ก็กินปกตินะแล้วชั้นบนมีอะไร
ตายแล้วนั่นมันคนแช่แข็งนี่นา
ดูก่อนนะ เหมือนมีอะไรบางอย่างเออเอ้ยอะไรเนี่ยปล่อยปล่อยฉันออกไปปล่อย
ช่วยด้วยเหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังเออเออเออมันดูดหนูเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ย
ตายแล้วเพื่อนนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย หลังจากที่ สลบไปเราก็มาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ยทุกคน
พี่ครับอย่ามาหลอกพี่เปลี่ยนแมปใช่ปะ
เออใช่แล้วทุกคนคิดดูดิถ้าเกิดว่าเราหลุดมานอกอวกาศแบบเนี้ยแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้ทุกคนจะทำยังไงคะดูนั่นดิอะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันเอเลี่ยนนี่หว่าทุกคนโอ้โห นี่ทะลุแมปมาเลยนะเนี่ยหน้าตาน่ากลัวมาก
เฮ้ยจะว่าไปมันก็เหมือนจิ้งเหลนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหดูท่าเดิน
ท่าเดินอย่างน่าเกลียดอะเราต้องรีบเผ่นออกจากที่นี่กันก่อนนะคะทุกคนต้องรีบเดินทางกลับไปที่แมปเดิมของเราตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเอเลี่ยนเนี่ยมันบุกเมือง Brookhaven ของเราแล้วหรือเปล่าเนี่ย
รีบไปแล้วค่ะเฮ้ยรอฉันด้วย midori รอก่อน
เร็วเข้าดิรีบวิ่งมาเร็วป่านนี้ที่เมืองจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เฮ้ยพวกเรามาดูนี่สิ นายเห็นไข่อะไรหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยฉันว่าน่าจะมีการจัดนิทรรศการอ่ะเพื่อน ฉันว่าเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันดีกว่านะเพื่อนเนอะเอาละนะหนึ่งสองสามเชะ เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีมะนาวต่างดุดด้วยว่า <laughs> หน้าตาโคตรตลกเลยเพื่อน
แกว่าใครเป็นมะนาวต่างดุด
เฮ้ยเพื่อนมันพูดได้เพื่อนเพื่อน